ต้นสามตน่มันค้เป็นต้นพอกกับต้นอื่นัะเดี่ยวต้นวันนี้นน่จะของนี่เดินมาตัแต่ตมาเตเลยครับมาเต็มแล้วอั่ครัแล้วที่แล้วแพ้ะอันนี้เอาอันหน่อยเล้ที่แล้วแพ้ตัวด้วพูดเลยนะใช่ครับพูดเองพูดเองเลยนะวนนี้นำสามหนึ่งแพ้หนึ่งสามหนึ่งที่ผมเลยนะเกเลยนะแต่วันนี้ที่หอก FC ซอยู่เชียร์ได้ไมไม่ได้เชียร์แต่เพลงนะเชียร์ผู้โสครับ ไม่เป็นไรทะลูก่อลลูกกบก็ยังแยแยชนะเรื่องเรื่องไม่สำคัญเลยวะสำคัญคือเราบอกาะกายกับทหาเรื่องเนี้ยคุณีัรู้ทอนอ่าจยใยญ่ๆมาเลยเพับมเินมาลนะจากเรื่อเลยยี่สิบนาทีก็ครึงหลังแล้วเอากรนหน่อยกับอลครแรกของวันนี้ไหมมาดูหน่อยเรับะไรเจอแล้ที่มาลหลงเลย เมื่เป็นสูงหน้ารับตอนนี้เป็นสูงหลังรับแต่ถ้ากินเล้าจะเป็นสูงเสียนะฮะไห้ทุ่งรับบอลตีนะทุ่งมาให้แบบสามนานยังไงับลูกอับฟ้าเฉยเลยนะสามสามสามเสาม กเรียกให้ครับแ่ไม่หยุดนะมาครับเลียตัวออกไปเลยครับเามมเโนลไปเลยน่ปาถึงเรือเลยคปีกก็รุ่งนี้้หนะเลวไม่ได้ครับแต่ถ้าตัวเี้ยงจะทำให้ด่าไแต่ตุกหสวยนะ ใ่แต่ง้ะยิบัะยิบระยำเลยครับใช่ครับปันุ่งียอโหตต้งใจจริสาแนครับหรือกับเพลาก็อยู่อยเฮยคอะนี่เพิดไปเลเหรอทำไมอะถ้าจะยดามมเลย้วถ้า่น้นะใชะหมครับนั้องตกตึครับเฮ้ยีอะไรตะอะรเตะเออ มีอน um mm ี้เตะแรงก็เตะกระโบขาวนะครับน่าตนใจานเลยเกแล้วำหนากเราบินทิพอีกครั้งแล้วครับทมีกับอโพราดครับกระาษพัดมีรับแต้ลูกพีเหลได้ไม่ตรงเลยครับแต่ท่าน้อกลัวครับวันนี้พี่กู้ไม่องจริงนะแต่พี่ท็อปเป็นตัวเหนียวนะสงสัยเ็สฝว่นที่ชามาตันะที่ภูเขาเสียงทหารเนยที่สหัวอเปก็ไปุูมันมีหรือเปล่าอ้าวไปแล้ว โอ้โหหนาวแตดาวามาแล้วต่ายยูซีเป็นกล่แล้ว่กันตีปาทอดมาเลยอะไรนะปราทอดกระดุสวนเนอโหมาครเอสปีเป็นกล่องเปลี่ยนปากมให้กันเรียก21่สบเอ็โอ้โหล็อหนึ่งทีจ่ายให้กับหนาวเปิดมาตรงนี้จะโดนสวนแล้วแต่ว่าแรงเกวนไปกันตาม่าแล้วปวดนะ มาครับลูกศรมาที่ปลายปลายปลายลงตัวเอ้ยไม่ให้คุณคิวขอเขาไม่คุยถ้ามันคิวนะฮะน่าจะพี่คิวกลับมาแล้วนะฮะดังเพราะมุกนี่เหรอน่าจะร้องผิดได้ดังชอบมุนี้ชอบนะชอบอลายงตัวดังนี่ก็ชอบร้องนะ บางบอกว่าเมียชาว่้านมาช่วยยุ่งงานของเราเนี่ยต้องทำงานทุกอย่างหักนะครับบางบอกว่าอีกหน่อยผมจะัาภาพบอลด้วยครับไปเลยเนาะมาเป็นภาพชาวแพร่ภาษาใต้ครับทันพื้นทันพื้นตรงนี้เลยมาครู้นี่หลูดไปแล้วโอ้ยโอ้ยแกเป็นเรียนวิชาญีมาแล้วพี่ตุ้ยดูตัวเองนะเปิดครับพี่น้องมาถุจับได้เลยครับแกหลุดไปแล้วแกรำไทยโชว์นะครับเต้ยยิงไม่เข้าครับ มันกเอาแปะแประวังนด้วยครับแล้วลูกนี้ไปโดนรูบนอนี่บูแปะเล่นมันไม่ออกเลยนะตัวประกบติดด้วยครับเล่นลำบากครับันเอาแยแล้วตัเนี้นที่ชักตายมาครับชักตายอะไรอ่ะเอาละนี่ไงผู้ิดได้เลย นี่เนะครับอะไรนลอวจารตอนเล็ตอนนี้ตาเล็ก้วมือกล้าแล้วหัวขหรออะไรพี่เนี่ยแต่ในใต้บอ้าแตนหัวต้องมีามตอนเลยจะได้เขียวแทนนะแต่ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงนะถามกูได้ว่าอะไรเหงื่อ่ตอบไปเลนนี้ กรวางตัวอ er ่างนี้ตึกบอลนะตึกตึกบอลนะวันนี้โหมดก็มาดุเดียวหูก่อนมาตึกเขามาเลยอ่ะปักมันหนุนมาตรงนี้ต้นคืนมามันอ๋อเลี่ยมแล้วแต่ผมยัดมาเลยบอลเท่าไรนะ แฝดแฝดขาดนะสรุปมันเป็นแฝดฉัดไปแล้วนะฮะปุ้ยครับแม่ตุ้ยครถูกต้องนะับดาราเยอะมากครับพี่นี่เหอไหมดเลยนะอันนี้สีผ้าเย็นเดินมาครับอันนี้ถูกใช่แต่ถ้าเป็นผ้าร้อนนี่อยู่ในห้องน้ำเลยแมลตักคลองเลยใช่ฮะแปลงเวลาตัเคยถามควาบมหมายของสิ่งต้องการหรือเปล่านะครับ

พับปนโอ้หนี่สมกเลยัารแต่ขึ้นมารับท่าตีนต่ากขึ้นมาเูกนี้เอาเอแล้วให้ F F ทิสองขึโอ้โหสองตาติ่งเ่ชัดเจนเลยครับดูออกแน่เจ้าตัวเย บอกพี่ครับผมอายุยัง้อยอยู่นะใช่คับกา <laughs> ผก <laughs> มเลยครับลูกผม <laughs> <laughs> ยังเล็ครับมตหัวเลยเลยเป็นไรครับ <laughs> พี่ไมไปดันใจครับมพราจะม้องวิ่งด้วยครับพอีสครับพอีสกไปีีคลูกนี้ให้กับตุ้ยรับยินยังเป็นโอลิมปิกระกาศีออมาเลยครับอ้าวอ <laughs> หแล,แล้ว แนบบอลเ่ขั้นหนักประเด็นนะอ้ตอเล็กถูกแล้วพี่โอ้ยซึ่งมีดี่สวยเลยอ้าวกับแล้วต้นต้นใรึ่คืนจะช้าโค้งก่ได้เยนะได้ครับสันวนตึงที่ลงบอเนินเลยครับขึ้นหลังี่สุกนะแต่บอนแรกก็ยังไม่มีไห่เห็ีนะแต่ลุกเดิกันจะปาหนักจัดปาตระนียก็ไม่ไปถึงเลย ผมเนบคนนี้่ดีจินหุ่มได้เลยนะแต่ว่าแต่มันอ้าวเนี่ยไม่อกี่ então, ing, ้อย6ตันาองไยอ่าจะเป็น <apps> ต <communist initiation> ัวผู้เล่นนีตรงเทบไฟใหม่เนีมาแล้วั็เทียบไปถ่านนะได้ครับ ่ก <rude S 2> ัน่าักนะหวานก็เยอะคนที่เทียมไปน่ารักที่สุดเลยมาาละสามที่ห้ครับโยโย่ขอบคุณโอ้โหตัวเอลุ้ิขา่อนเลยหรอเล่านะได้แล้วอาจารย์ไม่เต่าแล้วโอ้โหมันมันแหกเลยโอยโอยเท่ใช่ครับโอ้ ใช่แ้ขาวเลยอเฮ้ยซได้ไงอ่ะงนี่ครับุ้ดเลยรับนี่เมื่อกี้ับีอยู่เนคนเลยนะใช่เลเจ้าแส้แล้วต่อด้วยขวาแล้วไม่มาเป็นแปด้วยครับซึ่งทีิงนุชีเซฟสวยนะต่อยออีมด้วยครับีทยจลิปนี้เรอไปดูเลยฮะแุ่กเซจริงจริเก่บอกันตบีก็ต้องจับลาบ่อยนะตอนเด็กนั่นแหละผมว่านั่นแหล ถ้าจะับปลากดับหงกด้วยนะนะโอ้โหรู่นจริจิงหอมอีกแล้วถ้าจะมีใครเดินเล็ดได้หรือเปล่าเนี่ประตูแรกก็ไม่มาครับอนะแต่รุ่นตั้งแต่ประตูแล้วของมันก็วนสูงเนี่ยเวลาก็ผ่านไปเร็วกสิบนาทีแล้วโอ้โหดึงจริงจริงเลยอ้าวไม่ดีแล้วครับเสียการียฐานครับแล้วนะฮะับฟัลทมาได้ไม่หานสองเลสนะครับเา็นแม่มาเต็มเลยแม่ใครเยอะแต่เข้าด้านหลังนะเสียมาก คู่ต่อไปนจะดูเพิ่นครับหรือว่าผูตัดสิกำลับสองครับจะพบกับทีมปวดที่จาวีเนี่นี่มาบอกเลยนะโดยเฉพาะจะมาไปชนั้หลายนะครับยนมาลูกดี้นี่ลูกดีมากเลยนะ แสดงว่าใช้ลูกบอลโซเล็กนะครับตั้งสี่ครับมันเป็นสี่โยนยาวๆครับจากสี์ทางด้านน้องไมค์ปวดเมืองครับเบิ้ลมาตรงนี้ครับโซเลสเล่นกับจากโค้ชนะะโดดไปกับกาไปออกไปเลยเล่นทุ่งครับสุ่วันสี่อซเลสเล่นกับวันี่ไม่ดีแล้วครับแยกไปได้แต่สวนเร็วก็ไม่ได้ครับ้วันนี้ไมคครับ ทำหน้าที่ได้ดีเลยครับแต่เย็นจะไม่ตรงจุดจะไม่ตรงจุดอาจจะเป็นจุดทางแยกครับเป็นอะไรนะไม่รู้แต่ถ้าเป็นจุดนี้แล้วไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะฮะใช่ครับเลี้ยวอยู่จะได้ไงครับบอกบอกใจมากที่จะไดุ้้นกันใช่ครับเออเฮ้ยหุ่นเต่งมเอา ไม่เไม่ได้ครับตั้งคะแนนได้เลยครับลูกนี้เป็นการครีฟครับให้ครีฟเดินไปไม่ได้ครับภาษาต่อ A นะฮะใครเล่นตออ A แต่เข้าใจนะครับเขาเรียกว่าการครีฟนะฮะมาครับไอ้เพชรหันน้บอมกูเลยนะเล่นเป็น้ยใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดวลกันหน่อยนะฮะมาครับแปะ ตัด้าต้องเอาไม่ดีแล้วโดนสวนแล้วเามตัยากไปหลังตีโกลาดย้ายไปเหนืฝ่ายน่ได้ชัดเลยครับแล้วครับตีโกลาดย้ายฝ่ายหลที่หนามยากเล่นได้ทตอนตีจริงๆเลยประวัตาโตนี้ถึงนเต็มเลยเหมือนกันเอาว่ะครับหนาวปรับกับทางด้านขวาถ่ายาลุกนี้จ่ายอ้นเง็บอ้นกับทางด้านเลี่ยมเงับเตะเลี่ยมไปทางไปขวาทางวิ่งทาเลี่ยนเง็บไปฝายนะแต่ตะพุ่เล็กนะ ใครครับเรียกเลยครับไทรครับเรียกเลยครับไครครับผมเรียกให้เอาขวานหน้าลงไปวันนี้เรามีเกย์กย์ถ้าบทเจ็บผู้ักในโลกทั้นนั้นเลยครับสนามรู้ไม่มีครับวันนี้พักครับเพราะว่าสนามีการจุดจาาเล็กน no. ah, ้อยสนามไม่รู้ทำการทอปู่ๆับเป็นการทอพันธุ์ยครับมาแล้วเกียรแปดฉาก บอาาต้ยุ่งไัไไหนถึว7นาทีกันตัมากมากเลยครับจะแบ่งแต้มกันไปหรือเปล่าังไงครับเปลี่ยนตัวหาร,รือเปล่าเอายไปลงมาเลยนะครับแมไปรักษาการบาดเจ็บด้วยสกิลพิวมาแล้วนะครับเรียกมาจับให้กับไลทมายครับ มาเปลี่ยนมาทางขวาครับอะไรน,น,น,นี้ครับจะโยนมาทางขวาตียังไงจะตกตางซ้ายไม่ดีเลยครับมาได้มาแต่ตรูแรกยังไม่มารักฟีเลยครับโอเคแบบนี้คนระับผมเชื่อว่าใครเข้าไปคาดตักตึกเปลีได้เลยคนระับพีชน,น,น,นะตึ๊กสีเลยใช่ไหมใช่ไหมใส ทักกินทักกินี no. parole, ่ไปได้แชมป์ต่างประมานะครับผมบอกเลยเลยเราลองแชมป์นะเองแชมป์ดีๆถูกต้องข้าโอ้โหเจอเจ้าพี่ซัฟคารต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับทำไมอ่ะบตุ้มซัฟคารีเขาได้ดีนะผมดูแนะว่าสนีจริงเลยเออไปได้ลองแชมป์มาที่นั่นก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับเพราะว่าสนามวิ็นฟิวเลยก็น้องๆไัยจิตมาเลยครับ น้าเบอตื่นไม่ต้องใคริดครับผมเป็นคนที่แข็งจริงๆครับตอนนี้ต้องเน้ดสาอว่าวแข็งกว่าแล้วนะผมเคยไปท่ากที่แล้วครับโลเร็วจริงๆผมท่าไม่ทันเลยครับลยที่พันกัเลยครับตัวไม่ดีแล้วตอนลิซครับแตได้แล้วอนติเอ้าขวานเปิ้ลมาดูทาเนี่ยแม่เกินไปแล้วได้แลวโบนดาวมาตรงนี้ครับสเก็ดโทรศัพท์ไปแล้วก็สตกแลเหมือนทเลย ถ้าค้อกัปตันเก็ดวันขันเป็นนกกเีเพลงเรามาอยู่ในจังหวะพอดีนะเวลาเขาด่ากันให้ัิเกตรเพลงเอาลงเตะอีกไหมเห็นเตอร์แลวโอ้ยยันนั่ลงมาแล้วนะตุ้งเตุ้งเี เข้าก็ได้ระตูนตวใส่แบบโลนนะกรายการของเราครับโหสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบกว่าแนละ้วจบาไม่ได้เใกล้จบแล้วนะเราเล็กเยวรลาใชเล็กเดียวนะเลเยนะนาคตรจะมีสเล็กนะครับอ๋อดังหวัปวนปะิรยะคั ดันดอนบอกให้ดูน้ำปีนะมันมีน้ำลายติดอยู่นะครับดูชิคครับโอ้โหรูนี้นะคุณนี้มันดงมันเยอะจริงจริงครับมันแค่จักกลางประตูเลยครับบอลโบล่าครับจะเป็นด้านแป๊์แป๊์โอ้โห้นีร เอามาใหม่ครับตัวสิรับสามครับตับตับแล้วให้แค่เกี่ยววันพอดีแล้วพุ่งไปครับแค่แต่เจ้าโอรับเพิ่งทำเงินหลายเยครับพุ่งมาโขกตากที่ตุ้ยอหูหยากจักได้ดีแล้วตันนะ้ยจะได้ทุ่งอยู่แล้วตัวสิรับกดดันอย่างต่อเนื่องเลยครับ อาแปะจะหนีไม่ผ่านแล้วดีเข้าแรงมาสวนมาแล้ววะมาแล้ววะมาแล้วซัดลูกมีข้า,าวพาไปยเฉยเลยอะโอ้โหตุ้งเจอะเลยนบนนแม่ใส่หาตัวมากไปลึกโอนดับตากฟาลูกตีงไงลลึก อ่าไปทับผมของวี้เลยครับแค่ระวังเหลือครับไม่ใช่ไรเหลือนะฮะโอเล่ครับซ้อมดีตรงนี้ติดบล็อกครับแล้วราบอต่อไปเลยนะอย่าไปทุ่มอยู่นะหายเกมแล้วตีมาตีของผมมากครับจัด สวนาลิศตีสามแยันโอ้ยไม่เชิงคางรลยยังอยู่ยังได้อยู่สู้หมาสวยเลยนตีไอตีเียโคตรสุดยอดใช่ครับมันรมาจริงจริงนะสามโหทีมท้ชไยเวิา์กครัติกกระิกดีว่าายเลยัะ โหดมสดวดับกาพขีก่รักนะน่ะ่ารนรัะนระนกน่ารัากน่ารกะ่ก่น่รักนร่นักะรั่นรันรั่านากนรรันะรั

ให้มาที่ตัวเอแล้วอนี่้เลยแล้วตีกี่องนี้โอ้โหแม่้องตัเพื่อนไปหน่อยเช้าหลกนะสามสิบวินาทีับไม่ลงพ้นเวลาเล็วครับสองนาทีก็เวอาต่อแล้วนะเหลือสองนาทีขึ้นนะหมเรื่องตีประจักรมาเข้าทางเลี่ยงก็ติดเลยับตัวสิ้นแ้ ซ้อมหนุกเป็นจากหมู่กันานยุคนึงไปนี้สาวแล้ววันนี้หม่ปันปันมือก็ต้องชนาาะกับส่วนัตกนีเลยนตางชนะก็ไ่อจะเป็นจากหมู่ทั่วท้าวแต่ตอนนี้โดนน้ำนะต้อย่างาคืนอะาคืนก็ประมาณ450โอหเ,เ,เลยเองที่ใส่แล้วแต่ถ้าเป็นห้องสูงนะครับจะเป็นหลักพันขึน่งครับถ้าอยากนอนเพื่อนเลยครับยังไงครับเดี๋ยวตามเพื่อนันุกครับโอเคครับ <laughs> ไปคูพูดทนกัน,กน,นแ,ตแต่ถ้าเป็นวงตองจะสองทันขึ้นหนระือตัวีถ้าสตยลายน็เลขสามนะครับแบบกูรู้มหมดเลยถ้าานที่กูไม่เคยเที่ยเลยนะโอ้ยสีควเราจะต้อง,ง,อองนะเร็สาูครับอเงอนจะไปยี่สห้พลราโคสมอาจเป็นผัวแล้วอาจจะเป็นเมียบ้างก็ได้ <c oughs> เองเฮ้ยยัย กด okay. ัดบโพนขนมนี้ใดฟาลยครับปขนมไทยอาเีไปปุก่เละครับมกวาร่งกางดมือ้นระดับเจ็เดินไปเยาอออกไปเลยแรีบอกอนามแล้วก็สบายขึ้นหมเลยนะ

กลัวเลยัะพบกับสัเทแลอัพสอครับวันนี้ครับเดี๋ยวเทศจะให้เกียรติมาเป็นตูชนียบุคคลนบมาแล่เลยครับเดี๋ยวเทศน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าทีมสีเข็มนะครับใช่แล้วแถมจะอไม่สีนะแมสูดนะโอ้โหโตเยนมาดาแล้วเนี่ยมูสายเข้าัหมาไม่มีใครแล้วสวสวเตที่เลนะเต็มพี่เลยนะจะออกจันะฮะ ดูเลยครับผู้ตัดประตูต้องต้องดูนะทำไมนะเพว่าประตูแข็ดุดเดืนะครับแล้วต้องฝึกการการทำเท้าชูขาหนึ่งการับการดูทางนี้ด้วยนะัดไปนะติดหน่ยรายการเราติดเลสเล่ไหมใช่้แปดตัวนะใช่ถูกต้องคู่ต่อไปของเป็นคู่ไปนะเพราะว่าเยวชนเยอะเลยเาวชนเยอะเยาวชนที่มีวันี้ครับจะเป็นวชนผสมลนวันหน้าครับ เกินน้ำติดเกน้ำนะใช่ครับอ่ะเกมต่อแล้วท้ายเกมแล้วครดูดเจ็บเป็อา่าหรเครับอ้าวด้เฮ้ย่าเลียมเลียเรยดีครับเลียมตออกเลียได้ขึ้นนะออกเลียนะกั้นมาโอ้ กันมีวันนี้ต่อให้แพ้ก็ยังลุ้นหนึ่งในสามสบายๆแบบเขาทำแต้มทิ้งหนักมาอยู่นะครับ